สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ NokBan Channel วันนี้ จะนำทุกท่านมารับฟังในหัวข้อเรื่อง ข้อปฏิบัติในการใส่บาตร ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องราวดีๆในวันนี้ ขอฝากทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะคะ เรื่องบุญกรรม ดวงชะตา เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังค่ะ สำหรับผู้ที่ชอบทำบุญใส่บาตรอยู่เป็นประจำ บางครั้งอาจคิดว่าทำถูกต้องตามข้อปฏิบัติหรือเปล่า หรือบางคนก็อาจจะไม่ทราบข้อปฏิบัติที่ถูกต้องตามหลักเกณฑ์ วันนี้ข้าพเจ้าจึงขอนำข้อปฏิบัติในการใส่บาตรมาให้ทุกท่านได้รับฟัง เผื่อจะเป็นประโยชน์ได้บ้าง แปลโดยมหาโอ๊ต สำหรับข้อปฏิบัติในการใส่บาตร มีดังต่อไปนี้ หนึ่ง ก่อนใส่บาตร ถ้าจักว่าคาถาหรือบริกรรมสิ่งใด ให้จิตเป็นสมาธิ ควรทำเสียแต่เนิ่นๆ หลวงพ่อฤาษีลิงดำ แนะให้ภาวนาคาถาเงินล้านก่อนใส่บาตร สามจบ ห้าจบ เจ็ดจบ หรือเก้าจบ ตามกำลังศรัทธา จะช่วยเพิ่มอานิสงส์ เพราะจิตเป็นสมาธิ เวลาพระมาบิณฑบาตนั้น อย่าให้พระรอนาน ในขณะที่รอหรือใส่บาตรนั้น ให้ทำจิตให้เป็นบริสุทธิ์ ไม่ควรที่จะนำเรื่องทุกข์ใจมาโศกในตอนนั้น ในขณะที่รอใส่บาตรนั้น ให้ตั้งใจว่าจะใส่บาตรให้พระสงฆ์ สามเณร องค์ใดก็ได้ ไม่จำเป็น ไม่จำเพาะเจาะจงองค์ใดองค์หนึ่ง หรือถูกใจใส่องค์นี้ ไม่ใส่องค์นี้ การไม่จำเพาะเจาะจง เรียกว่าสังฆทาน พระพุทธเจ้าทรงสรรเสริญว่ามีผลมาก ไม่ควรใส่หมวก ผ้ามัดเอว ผ้าโพกหัว ไม่ควรถือพระหรือค้อน หรืออาวุธอื่นๆ ถ้ามีควรวาง หรือเก็บไว้ที่อื่นก่อน บุญที่มีอานิสงส์มาก จิตใจของผู้ให้ทานต้องเบิกบาน ยินดีในทางที่ให้ ทั้งก่อน ขณะให้ และหลังให้ ฉะนั้นระหว่างรอใส่บาตร ไม่ควรคิดฟุ้งซ่านไปเรื่องอื่น ควรมีใจจดจ่อกับทานที่กำลังจะให้ อย่ายืนในจุดที่เหยียบเงาพระสงฆ์ คือตอนเช้าควรเลือกดูแสงอาทิตย์ รุ่งอรุณนั้นฉายไปทางใด เราควรอยู่ในจุดใด ที่จะไม่เหยียบเงาพระสงฆ์ อันนี้ข้าพเจ้าเห็นว่าคงเป็นกุศโลบายให้มีสติในการใส่บาตร คงไม่ถึงกับเป็นข้อห้าม หรือว่าเป็นกังวลจนเกินไป เดี๋ยวมัวแต่ระวังเงาพระไม่เป็นอันใส่บาตรกันพอดี สอง นิมนต์พระ หลังจากที่เราเตรียมสำรับกับข้าวเรียบร้อย เราก็ยืนรอพระที่จะเดินบิณฑบาตผ่านมา การยืนรอพระในขั้นตอนนี้ ควรศึกษาให้ดีเสียก่อน ว่าเส้นทางนี้มีพระเดินผ่านมาหรือไม่ ไม่ใช่ว่าไปรอบนทางสายเปลี่ยวที่ไม่มีพระเดินผ่าน คงไม่ได้ใส่กันพอดี รอสักพักพอมีพระเดินมาก็นิมนต์ท่าน การนิมนต์ก็ควรใช้คำว่า นิมนต์ครับ นิมนต์ค่ะ แค่นี้พระท่านก็ทราบแล้ว ตอนเป็นพระเคยเดินบิณฑบาตที่ตลาดเขมร โยมนิมนต์ด้วยถ้อยคำอันรื่นหูว่า ท่านเจ้าพระคุณเจ้าคะ นิมนต์เจ้าค่ะ ใช้คำไฮโซมาก มีอีกที่หนึ่ง โยมใช้คำว่า นิมนต์เจ้าค่ะพระอาจารย์ โยม อาตมาเพิ่งบวชอาทิตย์เดียว การนิมนต์พระควรนิมนต์ด้วยความสำรวม การนิมนต์ควรสังเกตอายุของพระด้วย ถ้าอายุน้อยกว่าเรา หรือว่าเยอะกว่าเราไม่มาก ก็เรียกว่าหลวงพี่ ถ้ามีอายุหน่อยก็เรียกหลวงน้า ถ้าแก่พรรษามาก ก็เรียกหลวงตา หรือนอกจากนี้ก็อาจจะเรียกหลวงอา หลวงลุง หลวงปู่ แล้วแต่จะลำดับญาติ อย่างฉันปีนี้อายุ ยี่สิบสาม ปี หน้าตาค่อนข้างเด็ก แต่เคยมีโยมใช้คำว่า นิมนต์ค่ะหลวงลุง โยมบางคนเขินอายพระ เนื่องจากไม่ค่อยได้ใส่บาตรเท่าไหร่ เวลาพระเดินมาก็ยื่นมือออกมาทำท่ากวักกวัก ทำเหมือนพระเป็นรถเมล์ เพิ่มเติม อันนี้ก็เคยถูกเรียกเป็นหลวงพ่อ หลวงลุงเหมือนกัน ฉันยังไม่แก่ จริงๆ แก่ไปมากมายแล้ว สมควรเป็นหลวงตาต่างหาก การนิมนต์ของญาติโยมยังพบอีกแบบหนึ่ง ใช้วิธีส่งสายตา ครูบาอาจารย์ของข้าพเจ้า สอนให้ก้มหน้าก้มตาเดิน ทอดสายตาลงช่วงอก หนึ่งสำรวมอินทรีย์ไว้ ไม่สอดสาย สายตา ทำท่าเหมือนหาอาหาร เคยพลาดการเรียกนิมนต์ทางสายตาอยู่บ่อยครั้ง หลายครั้งโยมต้องวิ่งกระหืดกระหอบตามหลังมาใส่บาตร บางรายก็ตามไม่ทันเลย เพราะเวลาออกบิณฑบาต ข้าพเจ้าจะเดินเร็วมาก หลังจากนิมนต์พระก็เข้าสู่ขั้นตอนถัดไป คือข้อที่สาม การจบ อันนี้ไม่ได้หมายความว่าเรื่องจบแล้วนะ การจบหมายถึงการเอามาทูลไว้ที่หัวแล้วอธิษฐาน การจบควรใช้เวลาอธิษฐานแต่พองาม ไม่ต้องอธิษฐานนานจนเกินไป เคยมีโยมนิมนต์ไปรับบาตร ไอ้เราก็เดินไปเปิดฝาบาตรรอรับ โยมก็จบอยู่ ขอบอกว่านานมาก จนรู้สึกได้ นานจนอดคิดไม่ได้ว่า โยมขออะไรเรา ข้อที่สี่ ถอดรองเท้า ยืนด้วยเท้าเปล่า จริงๆแล้วจุดประสงค์ของการถอดรองเท้า ก็คือเป็นการให้ความเคารพพระสงฆ์ โดยการไม่ยืนสูงกว่าท่าน เพราะเวลาพระสงฆ์บิณฑบาตจะเดินเท้าเปล่า แต่มีญาติโยมบางคนไม่เข้าใจเกี่ยวกับการถอดรองเท้า ซึ่งมีหลายประเภทเหมือนกัน เช่น บางคนถอดรองเท้าอย่างเรียบร้อย แต่ยืนบนรองเท้า สูงกว่าเดิมอีก บางคนถอดรองเท้าและยืนบนพื้นจริงๆ แต่ว่าตัวเองยืนบนฟุตบาท พระยืนบนถนนซะงั้นหนักกว่าเก่า เคยมีเรื่องเล่าว่า มีโยมคนหนึ่งยืนใส่บาตรพระ พระเห็นว่าโยมใส่รองเท้าเลยแนะนำโยมไปว่า โยม โยมควรถอดรองเท้าใส่บาตรนะ โยมมีสีหน้าตกกระใจ ตอบพระไปว่า จะดีหรอคะ พระตอบว่าไม่เป็นไรหรอกโยม และโยมก็ได้จัดแจงรองเท้า ยกขึ้นมาพร้อมกับถามพระว่า จะให้ใส่ข้างเดียวหรือว่าสองข้างเลยคะ พระท่านหมายถึงถอดรองเท้าเวลาใส่บาตร ไม่ใช่ถอดรองเท้าเอามาใส่ในบาตร อันนี้เป็นเรื่องที่หลวงน้าท่านหนึ่งเล่าให้ฟังระหว่างฉันเพล พอถอดรองเท้าเสร็จก็เข้าสู่ขั้นตอนที่ห้า ขั้นตอนการใส่บาตร ตามธรรมเนียมควรใส่ข้าวในบาตรก่อน หากพระท่านมีย่าม กับข้าวใส่ในย่าม ดอกไม้ธูปเทียน ปัจจัยให้ใส่สุดท้าย สีกาให้วางบนฝาบาตร ผู้ชายให้กับมือเลยก็ได้ สิ่งสำคัญที่ทุกคนมองข้าม ก็คือ ควรดูว่าของที่นำมาใส่บาตรนั้นเสียหรือเปล่า บางคนมีเจตนาอยากทำบุญดี แต่ดันไปซื้อของเสียมาใส่บาตร พระฉันไปเข้าห้องน้ำไป พวกร้านค้าก็จริงๆ บางครั้งเอาของค้างคืนมาขายเอากำไร ไม่สนใจพระเจ้า เห็นแก่ตัวหากินกับพระ ก็ฝากด้วยนะครับ เดี๋ยวทำบุญจะได้บาป โยมควรพิจารณาดู แค่เท่าที่ทำได้นะครับ อย่าให้ถึงขอแม่ค้าชิม เดี๋ยวถูกด่า ถูกไล่ จิตจักเศร้าหมองเปล่าๆ ถ้าใส่บาตรไปแล้ว ไม่ควรเป็นกังวลครับ วัตถุทานไม่ประณีต หากไม่ประกอบด้วยเจตนา มีผลน้อย นอกจากนี้ ของที่นำมาใส่ ถ้าเพิ่งปรุงสำเร็จ ควรดูด้วยว่ามันร้อนมากหรือเปล่า เคยมีโยมใส่แกง ร้อนมากๆ บาตรเกือบหล่น ทั้งนี้เพราะบาตรทำจากโลหะ นำความร้อนได้ดี ปริมาณไม่ควรมากเกินไป เคยมีโยมใส่บาตรด้วยกล้วยสามหวี กล้วยเล็บมือนาง กล้วยไข่ อาตมาไม่ว่า แต่นี่ใส่กล้วยหอม อันนี้เกิดกับตัวเองจริงๆ คิดดูกล้วยหอมสามหวีอยู่ในบาตร หนักมาก การใส่ก็ควรวางในบาตรด้วยอาการสำรวม บรรจง นำของที่เตรียมมาใส่บาตรไปตามลำดับจนหมด อันนี้เป็นการฝึกสมาธิไปในตัวด้วย ขณะที่กำลังหย่อนอาหารใส่บาตรนั้น ไม่ควรพูดหรือชวนพระสงฆ์คุยเรื่องอื่น ให้ตั้งใจใส่บาตรจนสำเร็จ เว้นเสียแต่ใส่บาตรเสร็จแล้ว พระสงฆ์จะพูดอะไรก็ฟังท่าน หรือเราอยากจะพูดเรื่องอะไรก็ได้ แต่ต้องเป็นประโยชน์ ขั้นตอนต่อไปคือ ขั้นตอนที่หก รับพร หลังจากใส่บาตรเสร็จแล้ว พระสงฆ์ส่วนมากก็จะให้พร เราเป็นญาติโยมก็ประนมมือรับพรตามระเบียบ โดยอาจยืนหรือนั่งยองๆก็ได้ ก้มหัวแต่พองาม เคยมีโยมยืนประนมมือ แต่ก้มหน้ามาแทบจะชนพระ ห่างจากหน้าพระประมาณคืบเดียว ถ้าเป็นโยมผู้หญิงก็ให้นั่งเรียบร้อยเหมาะสม ระหว่างนี้ก็อุทิศส่วนกุศลให้คนที่รัก เจ้ากรรมนายเวรและอื่นๆก็ว่ากันไป การให้พรขณะบิณฑบาตของพระสงฆ์ตามกฎมหาเถรสมาคมกำหนดให้ไม่ต้องให้พร หรือถ้าต้องการให้ให้ในใจ เพราะการยืนให้พรดูไม่เรียบร้อย และหลังฉันเช้า ฉันเพล พระก็ต้องให้พรรวบยอดอยู่แล้ว ฉะนั้นหากพบพระที่ไม่ให้พรไม่ต้องเสียใจครับ พระท่านทำตามกฎมหาเถรสมาคมอย่างถูกต้องสมบูรณ์แล้ว สำหรับข้าพเจ้าก็ตามใจญาติโยม จักมิให้เลย บางทีโยมก็รอเก้อเสียกำลังใจ เลยใช้วิธีสังเกตอาการ ถ้าโยมหยุดตัวลงนั่ง หรือยืนรอรับพร ก็ให้พร แต่สั้นๆ บางที่สถานที่ไม่เอื้ออำนวยในการให้พร ก็ผ่านไปเลย หรือให้แบบสั้น อายุวันโน สุขังพลัง แต่บางที่ร้านค้าเตรียมกรวดน้ำไว้ให้ญาติโยมเลย อันนี้ก็ต้องยะถา สัพพี เต็มสูตร ความจริงแล้วการกรวดน้ำหรืออุทิศส่วนกุศลให้ผู้ที่ล่วงลับ กรวดแห้งก็ได้ ไม่ต้องใช้น้ำ แบบสั้นที่สุดก็ อิทังเม ยาตินังโหตุ สุขิตาโหตุ ยาตโย ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้า ขอให้ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้ามีความสุข การโมทนาบุญของญาติเรา ความจริงแล้วสำเร็จในเวลาไม่ถึงหนึ่งวินาทีครับ พอเราคิดจะทำบุญ ญาติเราที่เขาต้องการบุญจากเรา เขาจักมารอโมทนาแล้ว แค่คิดว่า อุทิศบุญให้เขาก็ได้รับแล้ว ไม่ต้องสาธยายให้เยินเยอะ ที่เขาว่ายาวๆ เป็นเพียงกุศโลบาย ให้ฝึกทำสมาธิ ถ้าชีวิตไม่เร่งรีบ เรื่อยๆ มาเรียงเรียง จากอุทิศให้ยาวสักแค่ไหนก็ย่อมได้ครับ เข้ายานอุทิศส่วนกุศลได้ยิ่งดี เขาได้รับแบบเต็มๆ แต่ถ้าเวลาเร่งรัด อุทิศแป๊บเดียวก็ได้ผลเสมอกัน แบบยาวๆ ก็มีตัวอย่าง แบบหลวงพ่อฤาษีลิงดำ อุทิศให้ครบทุกประการ ไม่เยินเยอะจนเกินไป ดังนี้ อิทังปุญญพลัง ผลบุญที่ใดข้าพเจ้าได้กระทำแล้ว ในครั้งนี้ ขออุทิศส่วนบุญกุศลนี้ ให้แก่ท่านเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ที่เคยล่วงเกินมาแล้ว แต่ชาติก่อนก็ดี ชาตินี้ก็ดี ขอท่านทั้งหลายจงโมทนา และขอจงอโหสิกรรม ซึ่งโทษล่วงเกินอันนั้น ให้แก่ข้าพเจ้า ตราบเข้าสู่พระนิพพาน และขออุทิศส่วนกุศลนี้ให้แก่ท่านทั้งหลายที่ล่วงลับไปแล้ว ที่เสวยความสุขอยู่ก็ดี เสวยความทุกข์อยู่ก็ดี เป็นญาติก็ดี มิใช่ญาติก็ดี ขอท่านทั้งหลายจงโมทนา พึงได้รับประโยชน์ ความสุข เช่นเดียวกับข้าพเจ้า พึงได้รับณกาลบัดนี้เถิด ผลบุญใดที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญแล้ว ณโอกาสนี้ ขอผลบุญนี้จงเป็นเหตุเป็นปัจจัย ให้ข้าพเจ้าได้เข้าถึงซึ่งพระนิพพาน ในชาติปัจจุบันนี้ด้วยเทอญ เรื่องการให้พร พระเก่าๆ ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้ เพราะทำมาตามความเคยชิน หรือทำตามที่ญาติโยมต้องการ ดังนั้นหากอยากทำให้ถูก ญาติโยมต้องเป็นคนบอกพระครับ ว่าไม่ขอรับพร ช่วยกันบอกครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับพระบางรูปที่ให้พรยืดยาวจนไม่น่าดู และคนที่เข้าใจผิดกันเยอะ การแผ่เมตตากับการอุทิศส่วนกุศลเป็นคนละอย่างกันนะครับ แผ่เมตตาคือการแผ่ความเป็นมิตรออกไป การอุทิศส่วนกุศล คือการส่งผลบุญกุศลให้แก่ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว การใส่บาตรที่อยากจะแนะนำก็มีประมาณเท่านี้ ขั้นตอนการทำบุญง่ายๆ ตื่นเช้ามาใส่บาตรกันเถอะครับ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้ นี่คือเรื่องราวดีๆ ที่เราได้นำมาฝากทุกๆท่านในวันนี้ค่ะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ วันนี้เราได้นำสิ่งดีๆมาเล่าสู่กันฟัง ก็ถือว่าเราได้สร้างบุญสร้างกุศลร่วมกัน ขอให้ทุกท่านโมทนาบุญร่วมกันค่ะ ขอให้ทุกท่านประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข ไม่มีความทุกข์ และอย่าลืมเผยแผ่ธรรมะให้กับเพื่อนมนุษย์ได้ฟังกันนะคะ สำหรับวันนี้ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ